พี่ครับพี่ครับเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้ประสบการณ์อะไรครับ
ได้ความมีปฏิภาณไหวพริบ ความกระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ
ยังไหวค่ะ
ยังไหวค่ะ
แล้วพี่ล่ะครับ
ฮะ
แล้วพี่ล่ะครับ
ได้ฝึกสมรรถภาพต้นแขนและต้นขาครับ สองครับ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่ง สองครับ
แล้วพี่ล่ะครับเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ได้ฝึกในส่วนของพลังเสียงค่ะ ถ้าผู้ฟังอยู่ไกล เราจะทำให้เขาได้ยินเสียงเราค่ะนอน้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวสามัคคี
เสียงมีแค่นี้เหรอ
สอนศึกษาดีมีความรู้คู่คุณธรรม ถ้าทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับผมแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้จะสื่อถึงว่าครูฝึกมาใช้ความรุนแรงกับพวกเราแต่อย่างใดที่จริงแล้วที่พวกเราเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารนั้นเพื่อที่พวกเราจะฝึกระเบียบวินัยในตนเองครับ
ในเรื่องของการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้ที่อาวุโสกว่า การแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพ่อแม่หรือผู้ปกครองค่ะ
ฝึกในเรื่องของความอดทนอดกลั้นความตรงต่อเวลาและความสมัครสมานสามัคคีครับ
ได้ฝึกในเรื่องของความมีน้ำใจ การช่วยเหลือผู้อื่น และการกล้าแสดงออกในทางที่ดีค่ะ
เมื่อเราจบชั้นปีที่ สาม เราจะได้แต่งตั้งยศเป็นสิบเอกและเมื่อเราจบชั้นปีที่ ห้า เราจะได้แต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตรีค่ะ
ทั้งหมดนี้เพื่อให้พวกเราเป็นบุคคลที่มีคุณภาพพัฒนาชาติต่อไป
สุดท้ายผมอยากเชิญชวนน้องๆทุกคนเข้ามาสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารกันเยอะๆนะครับ
พวกเรารับรองว่าจะได้ความสนุกและได้ประสบการณ์อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับผมพวกเราขอลาไปก่อนแถว ตรงหน้าปฏิบัติ ยก ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย